สวัสดีครับ พบกับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดกับครูนพพลวิบูลย์บง แล้วก็เพจติวคอม ดอท คอม นะครับ ไม่ใช่เพจเว็บไซต์ติวคอม ดอท คอม นะครับ เพจครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ ก็ฝากเพจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ มาติวด้วยกันนะครับ สนใจติวทักแชทที่เพจได้เลย แล้วก็ทักไลน์มาตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ ได้ทุกอย่างนะครับ มีชีตให้นะครับ มีข้อสอบให้ทุกอย่างอ่ะ ได้ทุกอย่าง <laughs> นะครับ มีเอกสารให้ติวล่วงหน้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติวแบบไลฟ์ด้วย เข้ากลุ่มด้วยนะ ภายใน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าอาจารย์ตั้งใจทีนี้นะครับ อนาคตอีก สามสิบ ปีนะครับ อีก สามสิบ ปีนะครับ จะได้งานทำอีก สามสิบ ปี แล้วเป็นงานที่มั่นคงที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ข้อห้านะครับ ที่ไม่ได้ติว ที่ไม่ได้เฉลยมานานนะครับ เพลงในแต่ละเพลงใน playlist นะครับ ที่เปิดในรถยนต์ของอาจารย์นะครับ เป็นตัวอย่างของการใช้โครงสร้างข้อมูลแบบใดนะครับ กอไก่ stack ขอไข่ คิว คอควาย array สองมิติ และงองู double link list นะครับ ข้อนี้ตอบอะไร ให้เวลา สาม วินะครับ <laughs> หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า สาม วินะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ double link list นะครับ ทำไมถึงเป็น double link list นะครับ ดูเผินๆแล้วมันก็คล้ายๆ คิว เนาะนะครับ double link list เนี่ยนะครับ มันจะเป็นโหนดลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นเพลงที่หนึ่ง นี่เป็นเพลงที่สอง นี่เป็นเพลงที่สาม ใช่ไหมครับ อ่า มันจะมีลูกศรโยงหากันเป็นสองนะครับ เป็น เป็นสองหัวลักษณะนี้นะครับ หรือเป็นลูกศรหัวเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์จะงงนะครับ เป็นวาดเป็นสองหัว อ่ะ เป็นหัวเดียวอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องกลับมาอย่างนี้ อย่างนี้ เป็น double link list นะครับ ทั้งไปทั้งกลับนะครับ เพลงที่สามนะครับ สามารถกด previous ไปเพลงที่สองได้นะครับ หรือเพลงที่สองสามารถกด next ไปเพลงที่สามนะครับ นอกจากเป็นเรื่องของลักษณะของ playlist นะครับ ยังเป็นการดูรูปภาพอาจารย์ รูปภาพ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สามใน iPhone ของเรา หรือในโทรศัพท์ของเราเนี่ย เวลาเราเลื่อน เวลาเราปัดนะครับ เวลาเราปัดซ้ายนะครับ รูปขวาก็ ก็จะวิ่งมาแทนอย่างนี้ใช่ไหม เวลาเราปัดทางขวา รูปทางซ้ายก็จะเข้ามาแสดงตรงกลางนะ ลักษณะเนี้ยคือของ Double Link List นะครับ ส่วน Queue นะครับ ส่วน Queue นะครับ Queue เนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงอะ Queue มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีการเข้าออกสองทางนะครับ แต่ต้องเป็นทางใดทางหนึ่งเข้า ทางใดทางหนึ่งออกนะครับ อ่า เป็นลักษณะนี้นะครับ และเพลงที่เข้าไปก่อนนะครับ ก็จะถูกเล่นก่อนใช่ไหมนะครับ เข้าก่อนเล่นก่อนนะครับ ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่า Double Link List มันมีความพิเศษตรงที่ว่านะครับ มันสามารถมาแทรกตรงกลางอย่างนี้ได้นะครับ อ่าส่วน queue เนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการตามนี้ อ่าเป็นอันนี้เป็น หนึ่ง อันนี้เป็น สอง เป็น สาม เป็น สี่ นะครับลักษณะนี้นะครับแต่ Double Link List เนี่ยสามารถแทรกเข้าตรงกลางตรงไหนก็ได้ นะครับส่วน Stack นี่ยิ่งไปใหญ่เลยไม่ใช่แบบนี้แน่นอนนะ Stack เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่เข้านะเข้าออกทางเดียวนะครับ เข้าออกทางเดียว ถ้าเข้าทางนี้นะครับ เข้าทางนี้ก็ ออกทางนี้นะครับ อะไรที่ใหม่นะครับ อะไรที่ใหม่ก็จะออกก่อน นะครับ เข้าที่หลังแต่ออกก่อนนะครับ ส่วนไอ้ข้างล่างเนี่ยนะก็จะถูกทับถมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้นานก็จะอยู่ข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ stack array นะ array สองมิติก็มันไม่ได้การมันไม่ได้มีการเข้าถึงข้อมูลแบบ แบบ queue หรือแบบ stack นะครับ array เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเข้าถึงข้อมูลแบบสุ่มนะครับ จะมา จะต้องรู้ที่อยู่ก่อนนะครับ ถ้ารู้ที่อยู่ปุ๊บสามารถเข้าถึงข้อมูลจุดนี้ได้ทันทีนะครับ ว่ามันอยู่จุดไหนนะครับ อ่าอันนี้คือเฉลยก็จะเป็น double link list นะครับ double link list ก็คืออ่าตัวอย่างของ playlist นะครับ playlist ของเพลงนะครับ หรือ อ่าการดูรูปภาพนะครับ ดู ดูรูปภาพอ่า playlist นะครับ ที่มันเชื่อมเชื่อมกันนะครับ ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ สามารถกด next นะกด next แล้วก็กด previous ไปข้างหลัง นะกด next ไปข้างหน้าได้ อันนี้คือลักษณะของ double link list นะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับ ส่วนข้อ หก นะครับเพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเฉลยเลย นะครับ ข้อ หก เดี๋ยวเลือกสีปากกาก่อน สีอะไรดี เจ็บๆ สีแดงเจ็บๆ โอเค อ่ะ แผนที่ใน Google Map นะครับ สามารถนำทางให้เราไปยังจุดหมายที่ใกล้ที่สุดได้ นะฮะเป็นลักษณะของการใช้โครงสร้างข้อมูลแบบใด นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างข้อมูลแบบอะไร Stack เราคุยไปแล้ว Link list นะ Link list มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีลูกศรเดียว นะครับ ไปได้กลับไม่ได้นะครับ จะกลับมาก็ต้องมาอย่างนี้ นะครับ มันไม่สามารถกลับไปยัง node ใด node หนึ่งแบบ double link list ได้นะครับ อ่ามันจะกลับได้แค่ทีเดียว นะครับ ก็คืออันท้ายกลับมาข้างหน้านะครับ อันนี้เป็น link list เฉยๆนะครับ มีลูกศรเดียว นะครับ ส่วนกราฟเนี่ยอาจารย์กราฟนะครับอ่า ลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ กราฟลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้บ้านนาย A อันนี้บ้านนาย B อันนี้วัด อันนี้โรงเรียนอะไรลักษณะเนี้ยนะครับ ถ้าเราอยู่บ้านนาย A นะครับ นะครับ เราอยากไปวัดเราไปไปทางไหนใกล้สุดนะครับ อาจจะวิ่งไปที่ บ้านนาย B ก่อน แล้วก็มาที่วัดลักษณะเนี้ยนะครับ ชี้ผิด นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ กราฟเนี่ยนะครับจะเป็นข้อมูลจะเป็นโครงสร้างข้อมูลในลักษณะของการเป็นจุดๆเป็น node นะครับ เป็น node นะในในหนึ่งจุดเนี่ยเราเรียกมันว่า vertex อ่า นี่คือกราฟนะครับ อ่า สายมันนะครับ สายของกราฟนะครับ ก็จะสามารถอะไรครับ สามารถเชื่อมโยงกันไป อ่า ไปที่ต่างๆนะครับ ไปยังจุดต่างๆได้นะครับ จุดเส้นต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดเราเอามาใช้ประยุกต์ใช้ในเรื่องของแผนที่เนี่ย เส้นต่างๆนี่คือถนนไงนะครับ ดังนั้นอัลกอริทึมของทาง Google เอยหรืออัลกอริทึมของทางแผนที่ในรถยนต์ของเรา แผนที่ลองดูหรือแผนที่ของ Bing เนี่ยนะครับ ก็จะใช้ลักษณะของโครงสร้างข้อมูลแบบกราฟนี่แหละนะครับ ในการที่จะคำนวณว่าทางไหนใกล้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอกจากนี้นะครับกราฟนะครับ กราฟยังใช้ในโซเชียลโซเชียลมีเดียนะครับ ใน A ใน B ใน C ใน D ลักษณะเนี้ยนะครับ เป็นโซเชียลมีเดียนะครับ C ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกับ B นะครับ ก็เชื่อมต่อกัน แต่ B ไม่เป็นเพื่อนกับ D นะครับ แต่ C และ D ก็เป็นเพื่อนกันนะครับ B ก็สามารถเข้ามาดูอะไรอะมีความเกี่ยวข้องกับ D ได้อะไรลักษณะนี้นะครับ เราเรียกมันว่าเพื่อนของเพื่อนนะครับ เวลาเวลาเราตั้งค่าในเฟซเห็นไหม เพื่อนของเพื่อนเท่านั้นถึงจะส่งคำขอเป็นเพื่อนให้เราได้อะไรลักษณะนี้มันมีการตั้งค่าตรงนี้อยู่นะครับนะสมมติ A เนี่ยไม่ไม่ผูกพันกับใครเลยนะครับ ก็จะไม่สามารถขอเป็นเพื่อนของ B ได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้กราฟนะครับนี่ลักษณะคล้ายๆกับฐานข้อมูลกราฟเลยนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะเฉลยเป็นกราฟนะครับข้อโอ้งองูหมดเลยนะครับ Double Link List อ่าก็งองู กราฟก็งองูนะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอะไรยังไงนะก็สามารถทักแชทมาหาผมได้นะครับ แล้วก็อาจจะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะโครงสร้างข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ